งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้นภายในบริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้น เพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติพระองค์ดำและก็รำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กระทำสงครามยุทธหัตถีจนได้รับชัยชนะนะครับโดยในงานนั้นมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยครับร่วมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่สามารถกอบกู้เอกราชชาติไทยให้มีความเป็นอิสระมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับโดยการแสดงยุทธหัตถีในปีนี้จะไม่ใช้ช้างจริงครับแต่ว่าใช้เทคนิคสมัยใหม่ในระบบ Multi Dimension นะฮะก็คือมีทั้งการแสดงของนักแสดงจริงร่วม เจ็ดร้อย ชีวิต เล่นฉากชนช้างยุทธหัตถีครับร่วมกับทางจอภาพ แอล อี ดี ขนาดยักษ์เกือบครึ่งสนามฟุตบอล สร้างภาพบนจอด้วยเทคนิค ทรี ดี Animation นะครับที่สำคัญก็คือการสร้างช้างในจอให้ดูมีชีวิตเสมือนจริง ถ่ายทอดการเคลื่อนไหวของช้างให้เคลื่อนไหวตามการแสดงครับโดยการแสดงยุทธหัตถีเริ่มการแสดงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็จะมีการแสดงอีกในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม และช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับโดยจำหน่ายบัตรเข้าชมในราคา หนึ่งร้อย บาททุกที่นั่งครับส่วนที่ศาลาสถิตยุทธการนะฮะจุดการแสดง